ก็สวัสดีทุกคนเลยผมตอนนี้ก็กลับมาเลยนะครับ MrteeKung ตอนนี้ก็กลับมาเกม โอเคนะฮะก็เข้ามากันแล้วแหละเมื่อกี้ก็ขออภัยนะที่แบบเสียงไมค์ผมเบานิดนึงนะผมลืมปรับนะฮะก็ถ้าได้ยินเสียงลมเข้าก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า ผมต้องเปิดพัดลมในการ cast เกมนะเพราะว่าปกติผมจะไม่เปิดนะแต่นี่อากาศมันร้อนเกินไปผมต้องเปิดนะฮะ ก็นะฮะเราจะต้องไปหาของตามที่เขาบอกนะถึงผมจะภาษาอังกฤษแต่ผมก็จะพยายาม เข้าใจกับมันนะฮะก็แต่ตอนนี้ผมขอหาของกันนะเพราะว่ากระสุนปืนไม่พอแน่นอนฮะ โอเค ก็คือถ้าเราอยากยิงซอมบี้เมื่อไหร่นะครับแล้วก็ไปตามจุดในแมปนี้ฮะเนี่ยสีฟ้าเนี่ยฮะ ใช่ป่าวะ อ๋อไม่มาครับน่าจะรออยู่กันนะฮะ แต่ตอนนี้เราก็ต้องไปหาของนะเพราะว่า
Sorry.
ซอมบี้มันน่าจะออกมาเยอะพอสมควรนะของก็หาได้จากพวกต้นไม้แล้วก็ พวกกล่องนะฮะแต่ว่าวิธีการคราฟกระสุนปืนนะเราต้องขุดพวก พวกที่มันเป็น เหล็กอะฮะเพื่อจะได้ไปคราฟของ ที่ผมเข้าใจนะ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีแววเจอเลยนะฮะ
You serious?
นี่สแกน นี่ได้เชือกมาทำอะไรได้ไม่รู้ เครื่องนี้อ๋อ ต้องหาบอลฟ้าๆมาใส่ครับ โอเค เดี๋ยวก่อนหาบอลเราหาของก่อนนะฮะ เดี๋ยวของไม่พอนะฮะ โอเค
Husks! Please help!
อุ๊ยตายแล้ว มีคนในช่วยเหลือ
More bad guys coming!
เฮ้ยแล้วกระสุนผมไม่มี ครับกระสุนก่อน เย่แล้วเย่แล้วเย่แล้วครับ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  โอ้ โยเวอร์
Oh, for husk's sakes!
แป๊บนึง กูคาบกระสุนจะได้จะไปวะเนี่ยกูคาบอีกกระสุน เย่แล้ว มึงตายแน่นอนฮะกูคาบอีกกระสุนเนี่ยเย่แล้ว กูคาบอีกกระสุนผมคาบอีกกระสุนน่ะ จะคาบปืนกลกูไปคาบไอ้นั่นเฉยเลยสไนเนี่ยดูกระสุนผิดนะฮะ ใช้ skill เราดีกว่าฮะ
Just made the world safer.
เฮีย skill เป็นไง นี่เรียบร้อยช่วยแล้วใช่ไหม น่าจะหมดแล้วล่ะ หมดแล้ว
You're the best!
โอเคนะหมดแล้วช่วยเขาสำเร็จนะ ขุดมันลงจากรถด้วยนะ <laughs> โอเค
Thanks again for your help.
กดคุย
See you soon.
โอเคให้ของขวัญมาแล้วครับเขาบอกว่าขอบคุณมากที่ช่วยฉันแล้วก็บ๊ายบาย โอ้โหได้ของมาตกใจหมด โอเค
The balloon has landed.
ให้เพื่อนกูทำให้กูก็โง่เหมือนกันกูก็ทำไม่เป็นนะฮะ
Defend that data.
โอเคเพื่อนเราทำให้ละ รอมันดาวน์โหลดนะครับ ระหว่างดาวน์โหลดเราจะมีซอมบี้มา
And you're dead.
นี่ไง
Drop that husk!
ซอมบี้ ไหนอยากลอง missile อ่ะแต่กลัวพังอ่ะขอรอมันมาเยอะก่อนดีกว่านะต้องรอมันดาวน์โหลดให้เสร็จ โอเค ยิงแม่งเลยแล้วกันเป็นยังไงเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเค ยังดาวน์โหลดไม่เสร็จอีกแล้วเนี่ย
File successfully retrieved.
โหดาวน์โหลดหลายขั้นตอนได้ปะ โหมันดาวน์โหลดหลายขั้นตอนมากเลยอ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปสร้างปิดก่อนนะเดี๋ยวมีคนมา โอเคสร้างปิด แล้วก็ทำประตูโอเคไป เดี๋ยวเผื่อมีคนมาหลอยโอเคไปช่วยเพื่อนยิงต่อ ปึ๊บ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 
File successfully retrieved.
โอ้เยอะเยอะเยอะไม่เป็นไรครับกระสุนเยอะ มาเยอะไม่กลัวนะกลัวกระสุนหมด
Uh-uh.
<laughs> โอเคได้เวลาใช้ missile อืมนัดเดียวจอดแต่ missile ก็ใกล้จะพังเหมือนกัน โอ้ยซอมบี้ โอ้ยอยาอยาอยา อึบ ใช้ปืนกลบ้าง
Sorry.
ช่วงแรกๆซอมบี้มันจะกายนึงนะแต่ช่วงหลังๆซอมบี้มันจะเริ่มโหดๆละ ผมหมายถึงด่านนะ โอเค
Uh-uh.
เยอะเยอะเพื่อนอีกคนนึงมันหายหัวไปไหนก็ไม่รู้
Wish I could.
ใส่กระสุนก่อน ดาวน์โหลดช้าจัง ต้องใช้ item แล้ว
Can't do nothing. Nothing.
นี่ดู item ด้วยดูด้วยดูด้วย รอซอมบี้มาแล้วก็ช็อต
Data's looking good.
นี่
Can't.
โอ้ยอยาอยาก่อนกูแตกกันเนี่ย ยังไม่แตก
Thank you for playing.
อ่า
Uh-uh.
บางทีมันก็ดาวน์โหลดข้อมูลช้าไปนิดนึงเน็ตมึงช้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ <laughs> โอเค ซูมแล้วปวดหัวกลัวทุกคนปวดหัวผมก็เลยพยายามจะไม่ซูมปืนนะฮะ เนี่ยซูมแล้วปวดหัวเงี้ยพยายามไม่ซูมแล้วกันนะ
Are you serious?
โอ
File successfully retrieved.
้ เยอะเยอะเยอะ
Nope.
ใช้เทมต่อเลย ฮะ
We got this. Wish I could.
โอ้ไอหัวไอตัวยักษ์อุ้ยอุ้ยเนี่ยมันจะมีตัวเล็กๆแบบนี้ด้วยต้องยิงตัวเล็กๆแล้วก็ตัวตรงข้างในด้วยนะ
Are you serious? Sorry.
ดาวน์โหลดเร็วๆเถอะ เร็วๆดีดาวน์โหลดเร็วๆอย่าบอกนะมึงดาวน์โหลดเสียที่เนี่ย
Data's looking good.
เหี้ยแล้วนะ ไม่ได้ละ ไหนๆมีสายก็จะฟังแล้วนะฮะจะเสียของนั่นแหละพังมาเลยมึง
Uh-uh.
โอเคครับเราสามารถ craft ปืนได้นะครับแต่ว่าการ craft ปืนเราต้องหาของมาเหมือนกัน อืมเดี๋ยวผม craft ปืนนี้แล้วกันนะ โอเค เล่นเดี๋ยวหลายปืนครับเดี๋ยวไม่มัน
Can't.
ไม่มีของให้เก็บ
I've been waiting for you.
ตัวเล็ก
Upgrade.
โอ้ยตัวเล็ก
Another file.
นี่แน่
Uh-uh.
บังอาจ ไหนลอง snipe ใหม่หน่อยนะผมขอตั้งชื่อ snipe ว่า snipe เสี่ยวหลานนะ <laughs> เพราะไม่เหมือนเสี่ยวหลานที่ไหน <laughs> อือโอ้มันมันมัน
Can't.
เอ้ยเพื่อนระวังอึบ
Wish I could.
เป็นการอีกยาวนะฮะ โอเค โหลดโหลดโหลด
File successfully retrieved.
อ๋อมันโหลดสิบสี่ข้อมูลนี่ผมเข้าใจละโอเค
One step closer to extinction.
มามามา เข้าหัว ก่อแตก เพื่อนบอกมึงว่างมากเหรอฮะไซดิมจะใช้ปืนกล
Uh-uh.
กระสุนมีเป็นร้อย <laughs> โอเคปืนกลได้แล้วกัน ว้ายโอ้โห โดนลุมจ้า
Another file.
โหตีตีอะไรครับตีเหรอฮะตีเหรอ
Uh-uh.
เยอะฮะ
Sorry.
เดี๋ยวผมจะพยายามเคลียร์หลายๆด่านนะนะเพราะว่าด่านแรกๆมันก็กากๆนี่แหละมันไม่ค่อยโหดกันเท่าไหร่หรอก
You serious?
นี่ยิงตัวบน โอ้ยมันมีมาเกาะใหม่ด้วย เกาะ มันน่าจะเกาะตัวอื่นฮะต้องยิงตัวบนก่อน
Data's looking good.
โอเคยังเหลืออีกสิบข้อมูล โหลดประมาณสองนาทีเน็ตช้าไปไหมเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ เข้าหัว เข้าหัวเข้าหัวจ้า
Nope.
โอเค ไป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  โอ้ยอะไรตีอะไรตีโอ้ยยุงยุงกัดยุงกัด
Uh-uh.
มาไอเทม
Never get between a lady and her tools.
โดนแน่พวกแก
Sorry.
เยอะเยอะ นี่ก็ดาวน์โหลดข้อมูลช้าที่ผายหนึ่งนาทีครับ
Wish I could.
เออ
You serious?
ใช่ you serious วินี่ไงตัวพึ่งที่มันตอดเรา
Oh, phew.
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเพื่อนเป็นไรลองอ้า
File successfully retrieved.
สร้างคนตีเหรอครับ มันจะมีซอมบี้มาโดนไหมไหนเราให้มันมาโดนดิ เอ้ยไม่เป็นไรเลยอะ What the
Can't.
เออ
They can't handle me.
เหมือนมันจะช็อตบางช่วงนะครับ โอเค เรารีบเคลียร์ซอมบี้
Uh-uh.
เพื่อนอีกคนนี้ดูเหมือนมันจะไม่ได้ช่วยหาอะไรเลยนะฮะ โอ้โอ้กินไม่ได้สิซอมบี้
Uh-uh.
โง่นะฮะ
Another file! Uh-uh.
อย่ามาสู้น้องอ้วนอู้ตายแล้วตายแล้ว โอ้ นี่แน่ เล่นนิดนึงชอบเล่นกับซอมบี้เว้ย
Wish I could. I think they like us.
นี่พวกไก่เอ้ย
Sorry.
นี่ตามได้ปักไอเทมต่อ
It's on.
มามาเลยมาเลย
Nope.
โดนโดนไอเทมกูโดนไปให้หมด
Looking good.
เฮ้ยดาวน์โหลดเสร็จแล้ว
Uh-uh.
โอเคต่อไปเราต้องไป shield boost
Perfection! You collected all of the files!
shield boost activate นะฮะ
Amazing! Praiseworthy job, Commander. So,
ใช่หรือ เปล่า
uh, good job. The data you collected will help us locate survivors and weak points in the storm.
เขากำลัง ชมเราอยู่นะฮะ รอมันบ่นไป โอเค จบแล้วอย่างนี้นี่เองเนี่ยด่านสำหรับด่านนี้ โห ง่ายมาก victory แบบสามคน โอ้โห โอเค ไหนดูซิได้เท่าไหร่นะไปคือค่าสกอร์เนี่ย คือมันจะได้ไอเทมนี้ แต่ลืมแล้วไปทำอะไรได้ แล้วก็จะมีกล่องครับ แล้วแต่ว่าเราจะยิงได้เท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ผมยิงได้ โอ้โห silver ถือว่าเยอะอยู่นะ โอเค จะได้กล่องอะไรเนี่ย กล่องนี้แน่ๆนอนเงินว่าละ โอเคครับ connect warp กลับแล้วนะ บ๊ายบาย โอเคนะ มาเปิดกล่องที่ได้อะไรกัน ได้รูปภาพแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี มา อืม อี เอ็กซ์ พี พวกนี้สามารถเอาไปอัพการ์ดตัวละครได้นะ
Storm composition. forty-five percent water vapor,
อืม ได้ snipe ใหม่มานะครับ
forty-five percent unknown volatile compounds,
โอเคครับ ยังมี quest map ให้เราทำอีกมากมายนะ
Ah, back in business.
ten percent
ซึ่ง map ก็ใหญ่พอสมควรนะก็
feathers.
Aw. Uh, nope, wait.
เดี๋ยวแบบต่อ ไปก็น่าจะมาเล่นรถตู้นี่ แหละครับก็โอเค
Uh, I guess we know where those birds went.
ยังไงจากที่นี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะ ถ้าผมอ่านไม่ออกหรือผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยผมพยายามจะทำความเข้าใจกับเกมให้มากได้มากที่สุดนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่านี่มันมีอะไรให้เราอัปเกรดบ้าง โอเค อัปเกรดนี่ไป นี่ ได้ซองจดหมายมา unlock ในตัวละคร รับได้อีกไหม ไม่ได้ละ โอเค น่าจะหมดแล้วครับ เดี๋ยว map ต่อไปก็อาจจะมาเล่นรถตู้นี้นะครับ นี่ รถตู้นี้ โอเค จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์เพื่อเป็นแรงผลักดันด้วย โอเคโอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า